สวัสดีคนราศีกุมภ์ทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะคนราศีกุมภ์ เรามาดูกันว่า ดวงภาพรวมของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค ใช้ไพ่สำรับนี้นะ ตามีขาย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ support ตานะคะ เสมอมา แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ตาก็หวังว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรก็ขอให้มันผ่านไป ถ้าดีก็ดีขึ้นไปอีก ถ้าแย่ก็ขอให้ผ่านไปไวๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องด้วยนะคะ โอเค ตามีขายพวงกุญแจ มีแหวน มีกำไลข้อมือนะคะ หินแท้เสริมดวง เริ่มต้น 69 บาท มีไพ่พิตาออราเคิลผลิตครั้งเดียว 66 ใบ keyword ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีคู่มือ มีวิธีใช้ด้วยนะคะ ซื้อกับตาจะ1ใบเทา ซื้อกับพี่ชับกดตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลย มีขายคอร์สสอนไพ่ tarot แบบคลิป แล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิ 2 คอร์สเป็นแบบคลิปใน YouTube ปลดล็อกเยียวยาปมความรักดึงดูดรักแท้กับปลดล็อกเยียวยาปมการเงิน ดึงดูดเงินนะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานคนราศีกุมที่เข้ามาดูหน่อยจ้า แต่ว่าคุณโดนเรื่องของการที่ว่า ใจดีกับคนอื่นเกินไป จนมันไม่มีขอบเขต คนอื่นปฏิบัติกับคุณยังไง มันคือสิ่งที่คุณปฏิบัติกับตัวเองแบบนั้น เช่น คุณไม่เคยสร้าง boundary หรือขอบเขตใดๆ คนอื่นจะชวนคุณไปไหน คุณก็ไป แต่คุณก็รู้สึกอยู่ในใจลึกๆว่าฉันไม่ได้อยากไป พอคุณเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะค่ะ ชีวิตคุณมันจะเริ่มไม่มีขอบเขตใดๆ ใครจะทำอะไรกับคุณก็ได้ ตอนเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า คุณโดนบททดสอบบางอย่างที่จะไม่ช่วยเหลือใครแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือว่าเรื่องอื่นๆ บททดสอบของมันก็คือว่า คุณอาจจะเคยช่วยใครสักคนหนึ่งอยู่ตลอด แต่คนที่คุณช่วยเหลือ คุณไปช่วยคนผิด ทำให้คุณรู้สึกแบบ มันไม่โอเคเลยอะ มันเจ็บ คุณก็เลยแบบ ฉันจะไม่ไว้ใจใครละ ฉันจะชั่งใจว่าถ้าฉันจะต้องสู้เพื่อใคร หรือให้อะไรกับใครอะ คุณจะดูให้ดีก่อน หรือคุณจะไม่ให้ หรือไม่ให้ใจ หรือใจดีกับคน ไปหมดอะ อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณเดินออกจากบางอย่างอยู่ คราวเนี้ย ถ้ามันเป็นกรณีของที่ทำงาน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ช่วยทุกอย่างเลยอะ หัวหน้าให้ทำอะไรก็ทำ แต่ประเมินได้แบบผีมาก <laughs> ประเมินแบบ แย่มากเลยอะไรเงี้ย เกรดที่ฉันได้หรือผลประเมินที่ฉันได้มันไม่โอเคเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าโห ทำงานน่ะก็ทำเต็มที่นะ แต่ทำไม บทสรุปอะ มันไม่ดีเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเริ่มที่จะมองหา ไพ่ใบนี้ ความก้าวหน้าของชีวิตในรูปแบบใหม่ นี่คือพลังงานคนราศีกุมนะคะ ตาขอดูหน่อยสิ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โอ้ย กุมภาพันธ์ ภาพรวม ของคุณ คนราศีกุมจะเป็นยังไงคะ วางได้เท่านี้ โอ้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ คุณจะตัดสินใจ บางอย่างได้ มันอาจจะมีเนี่ย มีเช่นบางคนต้องเลือกไปที่ทำงาน ที่ใหม่ สักที่หนึ่ง ไปเซ็นเอกสารอะไรบางอย่าง หรือแบบฉันจะเดินทางไปต่างประเทศเลย หรือแม้กระทั่งมีคนที่เป็นเพื่อนคุณน่ะ แบบไปสมัครงานที่นี่ดิ เช่นชีวิตก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบนิ่งๆเฉยๆ แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไง ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่รอแล้วโว้ย แปดไม้เท้าเนี่ย พุ่งไปเลย ไม่รอแล้ว จะสมัครงานแล้ว ไม่รออีกต่อไป เพราะว่าโดนแบบกดดัน โดนบททดสอบ โดนบทเรียนบางอย่างว่า รักเขาแต่เขาไม่รักเรา เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไปปรึกษาเพื่อนหรือคนรู้จัก แล้วก็มีการแบบไปสมัครงาน อันนี้คือเรื่องงานเรื่องแรก ในกรณีของคนที่ ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอ่ะ คุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเปลี่ยนกลุ่ม เพื่อน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนจริงๆ แล้วก็หรือ ไม่เปลี่ยนกลุ่มก็อยู่คนเดียว ก็ได้วะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคนราศีกุมอ่ะสมดุลมากกว่าเดิม โดยที่ไม่ยอมมากเกินไปอ่ะ เป็นไพ่ของความสมดุลนะคะ เช่นให้และรับที่เท่ากัน ถ้าฉันไม่ให้เธอแล้วเธอจะด่าฉัน ก็ it's up to you ไง เรื่องของเธอ ก็ไม่ต้องคบ มันเป็นการสร้างขอบเขต ไม่ว่ามันจะช้าไป มันไม่เป็นไร แต่คุณต้องสร้างขอบเขต ถ้าคุณชัดเจน คุณไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเลิกคบคุณ เพราะคุณก็มีตัวเอง ตัวของคุณก็ผ่านในทุกด่านแล้วค่ะ ถ้าคุณรู้จักตัวเองมากพอ ถ้าคุณรู้จักตัวเองดีพอ ในเดือนกุมภาพันธ์มันอาจจะมีความนิ่งๆเกิดขึ้น ไม่สนใจแล้ว จะไปแล้ว ไม่ต้องมา เช่นจะลาออกละ แต่ว่าอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวให้อันนู้น เดี๋ยวให้นี่ ไม่อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ตาเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะแบบเคลื่อนไปข้างหน้า หรือแม้กระทั่งว่าได้รับข่าวดีบางอย่างที่รออยู่ก็ได้ ในเรื่องของการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่าง บางคนอาจจะไม่ได้ย้ายงานแต่ย้ายบ้านก็ได้ นะคะ ขอดูหน่อย เพิ่มเติมอีกหนึ่งแถวนะ กุมภาพันธ์ คนราศีกุมเป็นไงจ๊ะ บางทีเราก็ต้องทิ้งความเฮงซวยเอาไว้เบื้องหลังอะนะ หรือเรื่องที่เราคิดมากเอาไว้เบื้องหลังอะนะคะ คุณจะไปข้างหน้าจริงๆ ก้าวข้ามความ toxic อะ แล้วก็นิ่งได้มากขึ้น ไปอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องหมายความว่าไปอยู่ในงานที่ใช่มากขึ้น ไม่ยอมคนอื่นมากขึ้น กล้าเถียงคนอื่นเยอะขึ้น ไม่เงียบแล้ว เล่นมาก็เล่นกลับก็ไม่โกง <laughs> จะมานั่งเงียบทำไมถ้าคุณไม่ผิดอ่ะ ไม่ต้องเงียบอะไรเงี้ย พี่ไพ่บอกฉะมันไปเลย แต่ว่า หลังจากที่คุณทำอะไรบางอย่างลงไป สิ่งที่ตาจะบอกคือว่า อย่าเก็บเป็นกรรมในใจนะ เช่น วิ พอทำไปละ มารู้สึกผิด พอทำไปละ รู้สึกกลัว ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องทำเพราะ คุณจะต้องแก้ใหม่ เพราะมันคือกรรมค่ะ ทำอะไรก็ได้แต่อย่าเก็บเป็นกรรมในใจแล้วรู้สึกผิด คุณต้องแก้อีกแก้กรรมอีกวนไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ของคุณ หรืออยู่ในสังคมบางอย่างแล้วมันไม่ใช่ คุณอาจจะต้องเลือกเดินออกมาหรือเลือกที่จะไปอยู่คนเดียวหรือว่าเงียบ ประมาณนี้นี่คือภาพรวม ขอดูเรื่องงานหน่อย เรื่องการงานของคนราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เนี่ยมันจะต้องมีการจบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องทำงานน่ะ คุณอาจจะได้ย้ายงานหรืออาจจะได้ไปข้างหน้าหรือแบบมองข้ามบางอย่างไปแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่เขา เหมาะสมกับคุณน่ะ ที่ที่เขาให้คุณค่ากับคุณน่ะ มากกว่าที่มันไม่ให้ค่าคุณน่ะ เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะแบบ ไม่ไหวแล้วจะไปแล้วไม่รอแล้วจะหางานจะย้ายอะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณบอกกับตาว่าคุณตาเราไม่ได้ย้ายหรอก คุณจะต้องสื่อสารบางอย่างให้ชัดเจน ในวันเนี้ยคุณทุกข์เรื่องอะไร แล้วถ้าคุณบอกว่า คุณไม่สื่อสารคุณทนได้ก็ต้องถามตัวเองว่ามันจริงไหม เพราะว่าบางทีอะค่ะ คุณทนได้ใช่ปะ แต่จิตวิญญาณคุณมันไม่ทนไง เฮ้ยมันอาจจะตะโกนบอกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นจะต้องมาอดทนกับอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่คุณได้ยินเสียงตัวเองไหม นะคะการงานคือแบบจะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่แบบเจ็บแต่จบอะ เราก็ต้องก้าวข้ามมันให้ได้นะคะอันนี้พี่ไพ่ออกมาจะเป็นเรียกว่าการเตือนก็ได้หรือเรียกว่าการบอกเหตุการณ์ที่คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็ได้อะค่ะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณน่ะ มันสุดๆแล้วจริงๆอะมันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นตาขอให้ทุกคนสำเร็จกับการตัดสินใจเรื่องงานนะ ขอดูเรื่องของ ความรักค่ะคนราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ 5ดาบ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการทะเลาะกันอะไรบางอย่างนะเกิดขึ้น แต่ว่าตาก็มองเห็นว่า เดทอะตอนแรกว่าเลิกกันเหรอ ก็ไม่ได้เลิกนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เช่น คุณอาจไปบอกแฟนคุณว่าลาออกนะ ไม่ไหวแล้วว่ะอะไรเงี้ย แล้วแฟนคุณก็บอกว่าอยู่ต่อไปหน่อยเถอะมันได้เงินนะนั่นนี่ แต่ใจมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะแบบทำไมแฟนไม่เข้าใจเลยวะ อะไรเงี้ย ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ที่แบบไปปรึกษาเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าจะลาออกแล้วนะ มันกลายเป็นว่าเขาอาจจะแบบคุณเธอคิดดีแล้วหรอ มันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เธอหงุดหงิดก็ได้ หมายถึงคุณหงุดหงิดก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเอาบางสิ่งบางอย่างว่ามันแย่มากเลยว่ะในที่ทำงานอะไปบอกกับแฟนคุณอะแล้วแฟนคุณก็โอเค งั้นเธอก็ออกมาเหอะอย่าไปทนเลยอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ในกรณีของคนโสด ก็ ถามว่าความรักจะเป็นยังไง อาจจะเป็นไปได้ว่า ตาขอดูใหม่ สำหรับคนโสดหน่อย ขอดูความรักของคนโสดหน่อยค่ะ 3ใบ โอ้แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือคนโสดแหละแต่ตาอยากเปิดย้ำให้แน่ใจว่าคุณจะแบบ มีเสน่ห์จังเลยอะในเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจจะมีคนจีบคุณ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยค่ะ มันอาจจะมีการ เริ่มต้นจากความจริงจังบางอย่าง ก็ได้ แต่ก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าสภาวะบางอย่างของคุณมันต้องปรับ เช่นมีปัญหาเรื่องงานอะไรเงี้ย คนโสดเป็นไปได้จะมีคนเข้ามาเด้อสำหรับบางคนนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ โอเคประมาณนี้มาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคนราศีกุมภ์จ้า คุณมีเงินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้กับเรื่องอะไรก็เหมือนเดิม คุณอาจจะมีการจัดการเรื่องของการเงินที่ดีอยู่แล้วก็ได้นะ แต่ไม่ต้องไปบอกอะไรคุณหรอก เพราะว่าคุณเป็นคิงดาบ นั่นหมายความว่า The Hermit อีก เป็นคนที่อาจจะหาเงินด้วยตัวของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่สร้างความมั่นคงด้วยตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้มีงานประจำอย่างเดียว คุณอาจจะมีธุรกิจหรือมีงานที่คุณทำที่บ้านก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมั่นคงอยู่ละ แล้วก็ดูเหมือนว่ากิจการมันจะค่อนข้างโอเคนะคะ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของโลกออนไลน์ประมาณนี้ ขอดูสุขภาพหน่อย สุขภาพคนราศีกุมภ์ค่ะ โอเคค่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เช่นอยู่ๆคุณ รักษาสมดุลในตัวเองไม่ค่อยดี แล้วคุณก็มีอาการเจ็บป่วยนะคะ ก็ดูแลปกติ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเนาะ หรือแม้กระทั่งการทำงานมากเกินไป การเครียดมากเกินไป ดูแลตัวเองให้ดีในเรื่องของการกินแล้วก็การนอนเป็นหลัก เพราะว่าถ้านอนไม่ดีอะค่ะ หรือกินไม่ดีอะคุณจะดึงดูดสิ่งที่มันดีอะเข้ามาในชีวิตไม่ค่อยได้ เพราะว่าตัวของเรามันยังไม่ดี มากพอ ยังไม่มีกำลังมากพอที่จะดึงดูดสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการนอนให้พอ แล้วก็กินให้ดีนะคะ ส่วนถ้าบางคนบอกคุณตาเราเป็นโรคอะไรบางอย่าง แต่ก็มองเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นกังวล แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นแบบนั้น เช่นเราเป็นโรคนี้นะ เราเป็นโรคนั้นนะ แต่ไม่ใช่เอามาย้ำคิดย้ำทำหรือเฆี่ยนตีตัวเอง เป็นก็คือดูแลปกติ แต่คุณต้องรักตัวเองในวันที่คุณเป็นหรือไม่เป็น คือต้องยอมรับได้ทุกๆอย่างนะคะ ขอดูไพ่บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำเลยนะคะ บทสรุป ไพ่แนะนำ บทสรุปก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะรักใครแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะให้ใครแค่ไหน คุณอาจจะต้องเลือกคนที่คุณจะให้ หรือถ้าคุณจะอดทนกับใครสักแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ บางทีจะต้องกลั้นใจแล้วก็เดินออกมานะ หรือแบบมันจะมีตัวเลือกบางอย่างเข้ามาหาคุณ ให้คุณหยิบยื่นว่าคุณจะเลือกแบบไหนในชีวิต นะคะ เลือกทาง1ทาง2ทาง3บางทีอาจจะเป็น4ทางเลือกก็เป็นไปได้ ก็ต้องเลือกให้ดีที่มันเหมาะกับตัวของคุณเอง ไม่ใช่ว่าเหมาะกับคนอื่นนะ ต้องเหมาะกับตัวของคุณเอง ไพ่แนะนำก็บอกว่า รู้สึกมองหาสิ่งดีๆอะค่ะ ในชีวิตในของตัวเองเข้าไว้มากกว่าสิ่งที่มันเป็นเชิงลบอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะคุณน่ะเก่ง เดี๋ยวคุณก็จะผ่านไปได้ ก็เหมือนที่ผ่านมาทุกทีอะ แต่ทุกๆครั้งที่คุณผ่านมา คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณเก่งขึ้น แล้วคุณก็ มีปัญญาหรือว่าภูมิปัญญาเพิ่มขึ้น มีความรู้รอบตัวมากขึ้น แล้วก็เก่งมากขึ้นนะคะ พี่ไพ่ตาออราเคิลอยากแนะนำอะไร2ใบ ปล่อยตัวเองให้มันลื่นไหลไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น ของโลกนี้ของจักรวาลนี้หรือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของ Higher Self ของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมามันมีเหตุผลบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรมันดีต่อคุณแล้วนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีในวันนี้แต่มันดีในวันหน้าแน่นอน เพราะฉะนั้นไหลลื่นไปเลย สอดคล้องกับตัวเองไปเลย ไหลไป อย่าไปฝืน อย่าไปยื้อ มันเหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆ กับคนราศีกุมนี้เข้ามาดู แต่ก็ขอให้เรื่องที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ มันเป็นสิ่งที่จะอยู่กับคุณไปได้อย่างยาวนาน แล้วก็มีความสุขมากๆ ในขณะเดียวกันบางสิ่งบางอย่างที่มันดู ต้องเช็ดล้างอะต้อง ทำความสะอาด คุณก็จะถูก โลกนี้ Higher Self ของคุณ หรือจักรวาลนะคะผลักดันให้คุณไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างว่า เออ อันนี้มันไม่แมทช์แล้วนะ มันไม่ได้เหมาะกับเธอแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้คุณไปหาทิศทางที่มันใช่มากกว่าเดิมนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ